ตอกย้ำความชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในการหั่นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยา หลังจากเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC ประธานเฟดเห็นพ้องต้องกันว่ามีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกันยาที่กำลังจะถึงนี้ครับ ซึ่งส่งผลบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกรวมถึงทองคำแน่นอนครับ ในส่วนของด้านชาร์ตเทคนิคนะครับราคาทองคำนะครับหลังจากขึ้น breakout ทำ all time high นะครับได้ปรับตัวย่อลงมานะครับพักฐานอยู่ในกรอบโซน สองพันห้าร้อย เหรียญ วันนี้นะครับประเมินในกรอบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ หากราคาทองคำนะครับปรับตัวย่อลงมาอยู่ในกรอบตรงนี้ และยืนอยู่ได้นะครับ มองว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อ สอดคล้องกับคืนนี้นะครับจะมีข่าวหนุนราคาทองคำอย่างเช่นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและบริการคาดการณ์ว่าจะออกมาลดน้อยลงนั่นเองครับ ภาพรวมวันนี้นะครับยังคงโฟกัสนะครับในกรอบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับเป็นแนวรับ รวมถึงแนวต้าน all time high เดิมครับที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คาดว่าตลาดยังคงรอความชัดเจน จนกว่าจะถึงวันศุกร์นะครับที่จะมีการประชุมแจ็คสันโฮซึ่งคุณพาเวลนะครับจะออกมาส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อตลาดนั่นเองครับ ในส่วนของด้านชาร์ตราคาทองคำไทยนะครับ ราคาทองคำไทยยังคงถูกกดดันนะครับ โดยเส้น trend line ตรงนี้ครับ ถูกกดดันปรับตัวย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ โดยมีแนวต้านที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่โซน สี่หมื่นแปดร้อย บาทนะครับ หากเบรกได้นะครับ จะมีแนวต้านถัดไปที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โดยวันนี้นะครับค่าเงินบาทนะครับเริ่มฟื้นตัวอ่อนค่าปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ยังคงหนุนราคาทองคำไทยไม่ให้ปรับตัวย่อลงลึกครับ วันนี้นะครับกรอบโฟกัสนะครับอยู่ในกรอบ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีแนวต้านที่ สี่หมื่นแปดร้อย หากราคาย่อปรับตัวลงมานะครับ แนะนำนะครับให้โฟกัสหน้าซื้อนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปขายบริเวณกรอบ สี่หมื่นแปดร้อย บาท เล่นสั้นไปก่อนนั่นเองครับ